สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจาก Direct Sale BKK นะครับ วันนี้ผมมีโปรอินเทอร์เน็ตบ้านมานำเสนอครับ เป็นเน็ตไฟเบอร์ออปติกแท้ 100%นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 โปรโมชั่นด้วยกันครับ ที่ได้อินเทอร์เน็ตแบบสุดคุ้มราคาประหยัด เรามาเริ่มกันที่โปรแรกกันเลยครับ โปรแรกราคาจะอยู่ที่เดือนละ 399 บาท ลูกค้าจะได้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 200/200 เมกนะครับ ยังไม่พอลูกค้าจะได้เป็นซิมอินเทอร์เน็ต 10 จิกเอาไว้ใช้งานกันด้วยนะครับ มาต่อกันโปรโมชั่นที่ 2 กันเลยครับ โปรนี้จะอยู่ที่เดือนละ 429 บาท ลูกค้าจะได้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ 300/300 เมก พร้อมซิมเน็ต 10 จิกเอาไว้ใช้งานกันด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ชอบดูหนังหรือซีรีส์ชอบความบันเทิง ผมมีกล่อง AIS Playbox มาแนะนำครับ จะบวกเพิ่มจากค่าบริการรายเดือนเดือนละ 100 บาทครับ ลูกค้าจะได้ฟรีแพ็กเกจ Play Family นานถึง 12 รอบบิลเลยนะครับ เอาไว้ดูหนัง ดูซีรีส์กันแบบจุใจกันไปเลยครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ทางเรามีบริการเช็คพื้นที่ให้บริการฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ฟรีค่าแรกเข้า และฟรีค่าติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ ลูกค้าสามารถแอดไลน์จาก QR Code ด้านบนได้เลยนะครับ หรือโทรเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ